โอเค เราพร้อมจะเดินทางไป ยุมตังวัลเล่ ยุมตัง ยืมตัง สวยมากๆเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลย
เราออกเดินทางจากเมืองลาชุงนะครับที่เราพักเมื่อคืน เพื่อที่จะไปเที่ยวที่ยุมตังวัลเล่ซึ่งเป็นวัลเล่ที่มีดอกไม้สวยๆซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ย เขาก็จะมาเที่ยวดูดอกไม้กันและเลยขึ้นไปจากยุมตังวัลเล่เนี่ยก็จะเป็น Zero Point ซึ่งตอนแรกเราคิดว่าเราจะไม่ได้ไปเที่ยว Zero Point เพราะว่า เหมือนเขาไม่ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติไปแต่เราก็หาวิธีคุยกับไกด์ติดต่อหลายๆที่เพื่อเราจะได้ไปที่ Zero Point ให้ได้นะครับเพราะว่า เคยหาข้อมูลมาเส้นทางเนี่ยไป Zero Point คือมันสวยมากเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไปให้ได้แต่ก่อนอื่นเราจะไปแวะที่ยุมตังวัลเล่ก่อน ซึ่งไม่รู้มันสวยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็น เส้นทางออกจากเมืองลาชุงมา ช่วงแรกก็จะเป็นแบบ ต้นไม้เขียวๆแล้วก็มีหญ้า แล้วก็จะมีใบไม้เปลี่ยนสีบางช่วงนะครับซึ่งตลอดทางเนี่ยเราจะเห็นภูเขาแบบ สูงมากๆแล้วก็วันนี้ อากาศเย็นมากๆน่าจะมีสัก10ต้นๆนะครับ ถนนช่วงแรกก็ยังดีอยู่นะครับมีที่ซ่อมทางนะครับบางช่วง ซึ่งอันนี้น่าจะเกิดจากช่วงที่หิมะปกคลุมแล้วมันก็ถล่มลงมาหินก้อนใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็จะเป็นแค่บางช่วงเท่านั้น ตลอดเส้นทางเนี่ยก็คือ สวยตลอดเส้นทางเลยเราก็จอดแวะพักถ่ายรูปกันหลายจุดมากๆนะครับผม จริงๆประเทศอินเดียเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ผมชอบเที่ยวมากแล้วก็ชอบมาเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่เที่ยวแบบนี้นะครับเพราะว่า มันมีที่เที่ยวเยอะจริงๆครับ อย่างรัฐเนี้ย sikkim ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรก ซึ่งก็ไม่คิดว่ามันจะแบบ มีแบบธรรมชาติสวยแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้วยราคาของการแบบ มาเที่ยวเนี่ยมันไม่ได้แพงมากค่าตั๋วเครื่องบินก็ ประมาณ 20,000 อะไปกลับและรวมค่าเช่ารถตกวันละ 400-500 รวม service อะไรต่างๆ รวมไกด์แล้วก็ตีสักวันละพัน มาสัก 7 วัน 8 วัน ผมว่าขี่เที่ยวแล้วเราก็จะได้เห็นแบบ ธรรมชาติแบบนี้ หรือถ้าใครไม่ขี่รถ เขาก็จะมีแบบว่าเป็นรถบัสรถแวนให้สามารถเที่ยวได้เหมือนกันนะครับ วิวแบบนี้ในราคาแบบนี้ผมว่ามันคุ้มมากๆ ประเทศอินเดียก็เลยเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ น่ามาเที่ยวครับ เราจะได้เห็นแบบวิวทิวทัศน์แบบใหญ่ๆอลังการแบบนี้นะครับ ซึ่งมันสวยมากจริงๆ
หงไทย in อินเดีย
เลยปฏิ
ทำอะไรครับ
สวดให้โซ่ครับ
ทำไมครับ
โซ่ตายครับ ทำปฏิเยในตอนเป็นที่เบตกูโดนด่ามาแล้ว
พอมาถึงที่ยุมตังวัลเล่นะครับ ในภาพก็คือ มันยังไม่ได้ว้าวเท่าไหร่ อาจจะไม่ใช่หน้าที่เขามาเที่ยวกัน ดอกไม้ก็ไม่ได้เยอะมาก เราก็เลยขี่ต่อเพื่อที่ไป Zero Point ดีกว่า คลิปนี้ก็คือไม่ได้อยากให้ข้อมูลอะไรมากครับ อยากให้เห็นบรรยากาศเส้นทางที่ไป Zero Point ครับ เป็นเส้นทางเล็กๆ เลาะไปตามสันเขาที่มีหิมะปกคลุมตลอดทาง มันสวยมากๆแบบ สวยตะโกน ไม่รู้จะพูดยังไงครับ มันสวยมากจริงๆ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาเที่ยวที่นี่กันครับ ช่วงที่ไปนี่คือเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ย ไม่ได้หนาวมาก หิมะไม่ได้เยอะมาก ซึ่งสามารถขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวได้ ขับรถเที่ยวได้ ต้องมาลองสักครั้งครับ
สุดยอด หูแม่งไม่ถ่ายไม่ได้ว่ะมุมเนี้ย เหี้ย หู ผมไม่ถ่ายไม่ได้จริงมุมนี้
ฮะ
ไม่ถ่ายไม่ได้จริงโอ้
ตรงนี้
ฮะ
ตรงที่ผมลงไปอ่ะ
ฮะไม่เอา
มันไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเหรอ
ใช่เพราะว่าตรงนี้มันติดอันนี้ จริงๆไม่ดีไม่บอก
โอเค จับรถแป๊บนึงโอ๊ย
ถ้าไปเจอข้างบน
โห แม่งเหมือนพอแม่งเย็นเหมือนจะเอ๋อเลยกล้อง พอแล้วกลัว มือถือแล้ว กลัว บีขอลูกดิ มือถือก็ได้ ดีชิบหาย ดีใส่รองเท้าหิมะมา
อย่างที่เคยได้ยินครับ เขาบอกว่า บางทีระหว่างทางเนี่ยมันอาจจะสวยกว่าจุดหมายปลายทางที่เราจะไปก็ได้ ซึ่งที่นี่ก็เป็นแบบนั้นครับ พอไปถึง Zero Point เนี่ย เอาจริงๆก็ไม่ได้ว้าวหรือแบบ สวยอะไรมากมาย เพราะมันเป็นพื้นที่ที่หิมะปกคลุมตลอด แต่ระหว่างทางเนี่ย มันสวยสุดๆเลยครับ
Hello อินเดีย อินเดีย นี่คือ zero point นะครับ สวยมากๆ โอ้ เฮ้ย สวยตลอดทางหิมะ เพียบเลย